ตอนนี้ผมอยู่
อ๋อ
หน้าตลาดบ้านบ่อน้ำนะครับ
อืม
อยู่ตอดอยู่ด้านหน้า โลตัสโกเฟสนะครับ ทดสอบสัญญาณไมค์ของมินตา ตอนนี้มินตาย่างเข้าไป ในตลาด ทดสอบนะครับ ว่า หายแล้วสัญญาณหายแล้ว เอาไปซื้อ ในมังงา ไปซื้อในมังงาเพื่อว่าจะ เอามาเฮ็ด ซุปผัก มื้ออื่นนะครับ เฮ็ดซุปผักมื้ออื่น ยามมื้อแลงนะครับตอนนี้ เวลา